เราเล็งเห็นถึงโอกาสการเติบโตของพลังงานทางเลือกในประเทศไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลหรือทุกภาคส่วนของธุรกิจเนี่ย ก็หันมาที่จะลองใช้กับพลังงานทางเลือกนะครับ สิ่งที่ safe ที่สุดของการใช้พลังงานทางเลือกนอกจากจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ ก็คือต้นทุนในการ operate นะครับ ทางรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเองเนี่ยสามารถที่จะช่วยทางภาคธุรกิจเนี่ยลดต้นทุนมากกว่า 70% นะครับแทนที่น้ำมันนะครับ ทางยาเดียเองนะครับเป็นแบรนด์ที่มียอดจำหน่ายมอเตอร์ไซค์สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ในส่วนของมาตรฐานของแบรนด์สินค้านะครับ ยาเดียเองเนี่ยส่งออกไปมากกว่า 80 ประเทศทั่วโลกนะครับ นั่นก็คือการันตีในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะครับ นอกจากรุ่นปัจจุบันที่เอาเข้ามาที่มีอยู่ 4 รุ่นนะครับ สิ่งที่เป็นจุดขายหลักของแบรนด์ยาเดียเองก็คือเรานำนวัตกรรมแบตที่เป็นกราฟีนแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของโลก แบรนด์กราฟีนแบตเตอรี่ดียังไงนะครับ ก็ ชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็มีความร้อนน้อยนะครับ
เรามาทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นเทรนด์ในยุค New Normal อยู่ขณะนี้ AJ EV Bike คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100% ไม่ต้องเติมน้ำมัน ไม่ต้องดูแลรักษาเครื่องยนต์ นั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเป็นศูนย์ ส่วนเรื่องความประหยัดนั้นหายห่วง ชาร์จไฟแต่ละครั้งจ่ายเพียง 6 บาท ประหยัดกว่ามอเตอร์ไซค์น้ำมัน 15 เท่า ประหยัดกว่าอีโคคาร์ถึง 30 เท่า หมดห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายไปเลยครับ ดูแลรักษาง่าย
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJ จดทะเบียนได้ สามารถวิ่งบนท้องถนนได้อย่างถูกกฎหมาย
ด้วยนวัตกรรมของยาเดีย เราใช้ robot ในการประกอบชิ้นส่วนรถ และยังมีแบตเตอรี่แบบใหม่ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะ สามารถชาร์จเร็วใน 2 ชั่วโมง ทั้งเรายังให้ fast charge ไปกับรถทุกคันของลูกค้า การรับประกันเรารับประกันแบตถึง 2 ปี ส่วนตัวมอเตอร์รับประกันยาวถึง 3 ปี เนื่องจากทุกชิ้นส่วนเป็นวัสดุคุณภาพสูง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้กับศูนย์บริการทั่วประเทศ และบริการหลังการขาย เรายังมี call center 24 ชั่วโมง ผ่านเบอร์ 1108 มาร่วมเป็นครอบครัว AJ EV Bike แบรนด์อันดับหนึ่งมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJ อยู่คู่คนไทยมากว่า 20 ปี